สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะ ก็จะสอนเกี่ยวกับการใช้ตัวแปรในภาษา C นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมารู้จักก่อนนะคะ ว่าตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างและคืออะไรบ้างนะคะ ตัวแปรก็จะมี int float char แล้วก็ string นะคะ ซึ่ง int เนี่ยก็จะเป็นตัวแปรนะคะ ที่จะเป็นจำพวกตัวเลขจำนวนเต็มนะคะ ส่วน float ก็จะเป็นตัวเลขจำนวนทศนิยมนะคะ แล้วก็ char ก็จะเป็นตัวอักษรหรืออักขระนะคะ string ก็จะเป็นชุดข้อความยาวๆนะคะ ซึ่งตัวพวกนี้ก็จะมีตัวที่เรียกว่าเป็นพวกเปอร์เซ็นต์นะคะ ทั้งหลายก็เป็นเปอร์เซ็นต์ d เปอร์เซ็นต์ f เปอร์เซ็นต์ c และเปอร์เซ็นต์ s นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวตำแหน่งในการแสดงผลตัวแปรนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนมันก็จะวิ่งไปแสดงผลของตัวแปรนั้นๆนะคะ เปอร์เซ็นต์ d ก็จะเป็นของ int เปอร์เซ็นต์ f ก็จะเป็น float เปอร์เซ็นต์ c ก็จะเป็น char เปอร์เซ็นต์ s ก็จะเป็น string นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาลองใช้ตัวแปรนะคะ ก็ก่อนอื่นเลย อย่าลืมสร้างโปรเจกต์กับเปิดหน้า source code ด้วยนะคะบรรทัดแรกก็เป็น input เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย standard input output นะคะ dot h บรรทัดต่อมาก็เป็น main วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะคะ แล้วก็ปีกกา ทีนี้เราจะมาใช้ฟังก์ชันตัวแปรนะคะ ในวิดีโอนี้ก็ขอจะสอนแค่ตัวแปรที่เป็นเลขจำนวนเต็มนะคะ หรือก็คือ int ชื่อตัวแปรนี่จะเป็นกำหนดเป็นตัวอะไรก็ได้นะคะ นี่ก็ขอเป็น a เท่ากันค่ะ แล้วก็ semicolon นี่ก็มากำหนดว่า a เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่กำหนด a เท่ากับนะคะ 10 เข้ามาที่ฟังก์ชันแสดงผลนะคะ แล้วก็คือ printf นะคะนี่ค่ะ value ตรงนี้ค่ะ value a เนี่ย เป็นแค่ตัวที่เราแค่จะให้มันแสดงผลบนหน้าจอเฉยๆว่าค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆก็คือตรงนี้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ d ก็คือตัวที่ดึงตัวแปรนะคะ ออกมาแสดงผลของจำนวนเต็มนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็จะไปดึงตัวแปรมาจากตัว a ที่อยู่ข้างหลังนะคะ หลังคอมมา ซึ่งตัว a เนี่ยก็คือเรากำหนดเอาไว้แล้วว่าค่ามันเท่ากับ 10 มันก็จะดึงออกมาแสดงผลนะคะ ก็ให้ลองเซฟดูก่อนนะคะ ค่ะ โอเค แล้วก็ให้มันแสดงผลนะคะ นี่ ก็จะเป็น เห็นไหมคะ เขาก็จะดึง %d เนี่ย ก็จะดึงตัวแปรที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ย มาแสดงข้างหลังเท่ากับนะคะ ส่วน value a เนี่ยก็คือเราจะพิมพ์อะไรก็ไปก็ได้ค่ะ มันไม่มีผลนะคะ ก็เดี๋ยวเติม แล้วก็จะมาใส่เนี่ยค่ะ แค่ slash n ก็ slash n นี่ก็เป็นแค่ตัวที่จะทำให้มันเว้นบรรทัดกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เซฟแล้วก็ลองดูนะคะนี่ เห็นไหมคะ มันก็จะเว้นบรรทัดลงมานะคะ เมื่อกี้มันต่อกัน ทีนี้เนี่ย ถ้าเราอยากจะเพิ่มตัวแปรเนี่ย ก็ให้มาเพิ่มข้างหลัง int นะคะ แต่ต้องใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ ตัวแปร b แล้วก็มากำหนดว่าตัวแปร b เนี่ยคืออะไร นี่กำหนดเท่ากับ 5 นะคะ แล้วก็ใส่ semicolon นะคะ ต่อไปก็เป็นฟังก์ชันแสดงผลนะคะ เหมือนเดิม printf นะคะ แล้วก็ value b เท่ากับนะคะ อันนี้ก็เป็น %d เหมือนเดิมนะคะ เพราะมันก็ดึงค่าของจำนวนเต็มมาใช้นะคะ ก็ใส่อันนี้ให้มันเว้นบรรทัดสวยๆนะคะ ก็ปิดเครื่องหมายคำพูดนะคะ ต่อด้วยคอมมา ตัวที่เราต้องการจะให้ตัว %d เนี่ยไปดึงขึ้นมาก็คือ b นะคะ ก็วงเล็บปิดนะคะ semicolon ลองเซฟแล้วก็ลองแสดงผลดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็เห็นไหมคะ มันจะดึงเอาตัวแปรที่เรากำหนดค่าไว้เนี่ยค่ะ วางไว้ข้างหลังนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ สมมติอันนี้เปลี่ยนเป็น a ลองเซฟแล้วก็แสดงผลนะคะ เห็นไหมคะ ค่ามันก็ไม่เปลี่ยนค่ะ มันแค่เป็นตัวที่เราเขียนให้มันแสดงผลว่ามันคืออะไรเท่านั้นเองอะค่ะ เป็น b นะคะ ทีนี้เราก็มาลองนะคะ เป็นเปิดฟังก์ชัน printf นะคะนี่ค่ะ อันนี้นะคะ โปรแกรมมันก็จะรันแบบบนลงล่างอะค่ะ ก็มันก็จะรันว่านี่ a นี่คือ 10 นะ b นี่คือ 10 นะ อันนี้มันก็เหมือนกันค่ะ %d เนี่ย มันก็จะไปดึงค่ามานะคะ มันจะดึงค่าของ a มาไว้ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่าของ b นะคะ มาไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ ที่กำหนดเอาไว้ แต่ทีนี้มันบวกกันอยู่ค่ะ มันก็จะแสดงผลก็คือมันก็จะบวกกันให้เรียบร้อยนะคะ ก็ลองเซฟนะคะ แล้วก็ลองแสดงผล นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็เอา 10 มาบวก 5 นะคะ ไม่ว่าเรากำหนดอะไรนะคะ สมมติว่าอันนี้ เราเปลี่ยนไปเป็นคูณนะคะ แล้วก็ลองเซฟ ที่ออกมานะคะ คือข้างหน้าไม่มีผลนะคะ อย่างที่บอก มันอยู่ที่ว่าข้างหลังเนี่ยเราต้องการให้มันทำอะไรก็เท่านั้นเองค่ะต้องการให้เปอร์เซ็นต์ d เนี่ยไปดึงค่าอะไรมา อันนี้ก็กำหนดให้เป็น a คูณ b ใช่ไหมคะ ก็ได้เท่ากับ 50 นี้ค่ะ ตัวแปรนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดสอนแค่ตัวแปรที่เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ